สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ วันนี้จะมีเมนูมานำเสนอนะ สับครับ เป็นเมนูลาบปลาดุกครับ กะว่าจะลาบสัก2ตัวครับวันนี้ มีเพื่อนมาหาอีกแล้ว ก็ ซื้อมา40 บาทครับ4ตัว นี่ เนี่ยครับก็เดี๋ยว มารอดูเมนูกันนะ เดี๋ยวผมจะทำ ตอนนี้ก็ย่างเสร็จเรียบร้อยครับ เชฟก็มาพอดี เนี่ยครับ
สวัสดีครับผมเชฟกระทะจวด
สวัสดีครับ เชฟกระทะจวดครับผม
สวัสดีครับผมเชฟกระทะจวดครับ
ครับ โอ้โห นี่
หลังคาใหม่เป็นไงบ้างครับหลังคาใหม่
<laughs> โอ้
โอ้โหอย่าโอ้หรือเพื่อน ดูเขิน นี้แล้วก็มาฉีกเอาแต่เนื้อมัน
ครับ
ติดติดก้างปลายหางมันหน่อยนึง
อืม อ่ะ
มันจะได้ไม่เละมาก
เนี่ยครับ 2ตัววันนี้ นี่ อันนี้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คือ
ใช่
มันจะให้ความหอมของ กลิ่นควันไฟด้วยครับ แล้วก็ รีดน้ำมันจาก ตัวปลาดุกนะ
ใช่ครับ
ก็เนี่ยแหละ แล้วก็จะเอามาสับครับ เนี่ย
เนี่ยฉีกตรงนี้ก่อน
ครับ
เราเอาก้างมันออกก้างที่มันแข็งๆนะแต่ว่าก้างส่วนหางนี่
อืม
เอาไว้ มันจะได้ไม่เละมาก
อ๋อ
ถ้าเอาแต่เนื้อมันเลยมันจะเละ
ครับ
ถ้าเรามีอะไรวะ ก้านกล้วยนะแนะนำให้ใส่นะครับ
อะไร
มันจะได้ไม่เละ
เหมือนลาบนกปะ
ใช่ครับ
อืม
เนื้อมันจะผุๆอ่ะ
อืม มันเหมือนเพิ่มปริมาณไปด้วย
ใช่พวกมันมาไปด้วย อันนี้ส่วนท้องไม่เอา
ครับ
เพราะตอนเราไปสับมันจะเละ
อืม ก็คือทิ้งไปเลย
ที่เอาไปเป็นกินกินเล่นอ่ะเอาไปกินเล่นได้
เอามากินเล่นได้
ใช่
สับครับ
ปลายหางมันไม่ต้องใส่
ทำไมอ่ะ
กินไม่ได้
ทำไม
มันไม่อร่อย
เอาเหรอ มันจะหอมๆนะผมว่า
ไม่
<laughs>
ผมไม่ชอบกินมัน
อืม ไป อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบครับก็คือ เป็น ต้นหอมผักชีนะ เนี่ยครับผักก็จะมีประมาณนี้ มะเขือนี่ <laughs> เก็บมาจากหน้าบ้านนะ อันนี้ข่าอ่อนนี่เอามาทำไมเพื่อน
เอามากินกับ กินเป็นผักครับผม
เนี่ยนะ
ใช่กินเป็นผัก
อ๋อครับ
อันนี้แล้วก็กำลังหั่นสับ
ข่าก็เอามาจากนี่แหละในบ้านนี่แหละนะ
ขาครับผม
โอเค
นี่ครับสับไปร่วมกันเลยกับปลาดุกเลยครับทำไมเราถึงต้องสับขาใส่กับปลาดุกเพราะว่า
อ่า ดับความคาว
ขาเนี่ยมันจะดับของคาวได้แล้วว่าแล้วเวลาที่เราไป เคี้ยวโดนมันเนี่ยมันจะให้ความหอมครับผม คือเราจะเอาปลาดุกไป ลาบกับ ข้าวคั่ว
พริกคั่วนี่เฉยๆเนี่ยมันธรรมดาไป
มันธรรมดาไป
ที่เราอยากจะทำอาหารให้มันอร่อยเราก็ต้องมีเทคนิคหน่อยหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับผมซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้แหละแต่อันนี้ก็บอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผม
ครับผม อ่า อ่าครับ
เอามาสามารถ <coughs> ดับคาวได้
อ่า
แล้วก็เวลากิน
โดนมันอ่ะเวลาเราเคี้ยวอ่ะ
ครับ
ถ้าไปโดนมันมันจะให้ความหอมขึ้นจมูกดีอ่ะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง
อืม
สำหรับคนที่ยังไม่รู้คนรู้ก็แล้วไป <laughs> ครับผม
โอเค
ทำกับข้าวมันต้องมีเทคนิคทุกอย่างนะครับ
ครับผมมาดูหน้าตากันเลยนะ สับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ โอ้โห
เดี๋ยวผมจะคน
หม้อจะใหญ่ไปไหนพี่น้อง ดู
ไม่หม้อใหญ่มาก
มาก <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้
นิดเดียว โอ้ตาย
มันจะคนได้ง่ายครับมันจะได้ไม่หก
อ่ะ
ชูรส
ฮะอันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยชูรสโอ้หก
โอ้ยโอ้ย อ้าวอันนี้คือไม่ได้ ไปต้มอีกทีนึงเหรอ
ไม่
อ๋อ
อ๋อ
เอาเลย
คือเอาเลย
เอ้ยมันสุกแล้วไง
ครับ
<coughs> ไปต้มทำไมอะ
อืม
ต้มมันก็เละเลยเนื้อทีนี้
อ่าอ๋อโอเค พริกครับ พริกป่นนะ
ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อย
ครับ อันนี้ใส่ประมาณเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย
ประมาณสักช้อนโต๊ะ
อืม อ่ะ ไฟไม่สว่าง ข้าวคั่วครับ
ข้าวคั่ว
ลงไป
นี่แหละถ้าเราไปคั่วอีกใช่ไหมมันจะทำให้ข้าวคั่วมันพองอ่ะ
อืม
มันจะ มันบวมอ่ะผมเรียกไม่ถูกว่ะ
อ่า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 
แล้วก็
สำคัญ
นี่ขาดไม่ได้
อะไรอ่ะ
น้ำปลาร้า
มีน้ำปลาร้าด้วยโอ้โหใส่น้ำปลาร้าด้วยเหรอ่ะ
เออความเค็มจากน้ำปลาร้าเพื่อน
อืม
มี <laughs> อันนี้สูตร ขอนแก่น
จะกระทะจวดนี่แหละ
เชฟพระจวดครับ เหมือนลาบเหนียวป่ะ
ต้น ผมกำลังจะสารภาพคุณว่า
ว่า
ต้นกล้วยของคุณหายไปแล้วกิ่งนึงเอ้ยใบหนึ่ง
อะไรใช่เหรอไม่เป็นไรครับ ต้นกล้วยก็กำลังจะโตเลยครับผมแต่ว่า
คือมันต้องใส่
อืม เอาก้านมันไม่เป็นไรเพื่อน
อืมเอาก้านมันไหนไม่ขุดเอารากมันหรอก
เออ <laughs> ถ้าเอาต้นมันจะหนักไง
อืม
อ่ะ สีสันก็เริ่มมาก็ตอนนี้ก็ จะใส่มะนาว
ครับมะนาวแล้วก็นะ หอมผักชีอะไรพวกนี้
ใช่ ถ้ามีมะกรูดก็ซอยผิวมะกรูดใส่ด้วย
อืม
ถ้าใครมีนะ
มันจะขมไหมถ้าใส่
ถ้าไม่ ไม่ขมเนี่ยอย่าใส่เยอะดิอย่าใส่มันขมดิ
อ่า
มีสมองมีคิดดิ
เนี่ยโอ้โห
ใส่เยอะก็ขมมาดิ
โอเคโอเคโอเค
อ่ะมาดูหน้าตากันเลยครับผมเดี๋ยวใส่หอมใส่เนี่ย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ลาบปลาดุกในตำนาน
โอเค
ลาบปลาดุกมหากาพย์ครับทำโคตรนาน
โอ้โห เป็นก้อนมาเลย
อืมนี่ครับ
เหมือนลาบเหนียว
ลาบเหนียวคล้ายๆลาบเหนียวเนี่ย
อ่า อือหือ
นี่ครับ
ครับ
ฟ้าบ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ ลาบปลาดุกลาบปลาดุก โอ้ย ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวร้อน
โอ้โหครับพี่น้องจ๋ามาครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยให้เชฟกระทะจวด ชิมโชว์สักคำหนึ่ง
เดี๋ยวแป้งไปเอาช้อนก่อน
ครับ ให้เชฟกระทะจวดชิมโชว์ครับผม สักคำสักคำ
คำใหญ่หน่อยนึงนะเพื่อนนะ
<laughs> โอเคจัดไปครับโอ้โห
โอ้ย จวด อ่ะ ค่ะ
เอาก่อนครับผม ตรงนี้
ครับ
ถ้าไม่มีฝุ่นอ่ะไม่ล้างก็ได้เพราะว่าไม่ได้ฉีดยาใช่ไหม
อ่า ใช่ อื้อหือ <laughs> อุ้ย น่ากินเอาไปจัดไป
ไป ถั่วนี่ก็ปลูกเองนะแต่ไม่ได้กินครับเดี๋ยวซื้อเข้ามาเหมือนเดิม อะไรโอ้โหนี่ ประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ มาอร่อยด้วยกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากเลยครับ
อร่อยจริงว่ะ
ออกไปหาคนกินเที่ยว สวัสดีครับผม